โดนระเบิดผมนะ โอเคไอตัวเมื่อกี้โดดลงมาแม่งแตกเลย คือผมแม่งโคตรมั่วโดนได้ไงไม่รู้ครับ โอ้โหดูครับอือหือ โอเคครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเล่นเป็นคิดซูเปอร์วีอย่างเดียวเลยแล้วกันนะฮะ จะแบบว่า ไม่เล่นไม่เปลี่ยนเป็นอักแล้วนะครับ ตั้งใจเล่นคิดเลยรอบนี้ เอาแบบเป็นแมปที่แบบเหมาะกับปืนหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> ติดใจคิดนี้มากครับ เนี่ยเวลาอยู่ในควันนะเราจะเห็นแบบว่า ถ้ายิงโดนก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นนะครับ โอ้โหดูครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมคุมปืนยังไม่ค่อยอยู่อะยิงแบบว่าใช่มากเลยนะ ชอบที่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะแล้วก็แบบเป็นคิดเก็บเสียง เลยโอเคเลย โอ้โหดูนะ อืม ก็ตอนนี้จะผมจะเล่นคิดธรรมดามาตลอดเลยนะก็เลย นี่มาเล่นคิดเก็บเสียงละ ปรับตัวหน่อยหนึ่ง โหโคตรลั่นเลยเว้ย ยิงอัดตัวนี้ซึบซึบซึบ โอ้ยโอ้ยไม่น่าสับปืนเมื่อกี้ หันไปทันนะแต่ว่ายิงไม่ทันนะ มันวะผม ชอบชอบ เน้นๆเลยโอ้ยิงไม่โดน แป๊บนึง โอ้โห คิดคู่เมื่อกี้ไม่โดนเลยสักนัดนะครับ <laughs> เออขอเวลาปรับตัวบอมๆก่อนนะเดี๋ยว คลิปหน้าจะตั้งใจเล่นกันนี้นะผม <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ผมอาจจะแบบหายไปเป็นบางช่วงๆนะครับก็ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่นะ จะตั้งใจทำคลิปเรื่อยๆนะ โอ้มัน โอเคเลยนะ คือความเป็นคิดจุกอ่ะมันโอเคอยู่แล้วนะ ผมรู้สึกว่ากระสุนมันเกาะกลุ่มดีมากเลย ได้ละ สิบเก้าคิวละมาเอาสักห้าสิบคิวไป ถึงป่ะไม่รู้ ดูดูตัวปืนนะ โอ้ดูความลั่นนะ อือหือเน้นๆศีรษะนี่คือมาโบ๊ะๆเลย โอ้โห คือแบบ เอาเรื่องมากนะฮะตอบโจทย์นะครับทีนี้ แบบว่าสงสัยเป็นช่วงแบบว่ากำลังลั่นๆอยู่ด้วยนะครับ หืมหัว ศีรษะทุกนัด ไม่โดน เหมือนโดนนะกักหลุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันมันมัน ตั้งหลักก่อนนะครับ โอ้ยโดน เอฟ ซี เมื่อกี้เสีย timing นะครับจังหวะเดินเข้าไปไม่เจอใครเลยครับ น่าเดินไปต่อเมื่อกี้ โอ้ยโดนคิดเดียวเขาหัว โดนมาโบ๊ะเลย สวยไหม โอ้ตรงไหนแล้วเนี่ย เริ่มแล้วเริ่มเริ่มไม่มาแล้ว <laughs> เฮ้ยขออีกสักหน่อยนะ คิวกำลังพุ่งเลย
Double kill. Triple kill. Chain
เนี่ยผมรู้สึกคิดเดียวก็โอเคนะ คิดจุกอะทุกอันนะ แต่ที่ชอบอันนี้เพราะว่าเสียงมันเหมือนมิดไนท์บัว ตัวปืนเวลายิงคิดเดียวเนี่ยคิดคู่นะ เอฟเฟกต์ก็ไม่ลกตากันไปนะ ไม่อยู่ ไวจริงๆปืนเนี้ย <laughs> ยิงได้นะยิงได้เลยไวหน่อย ปืนไหนกูยิงไม่โดนเลยนะโอ้โหจะไปซื้อครับผม อุ้ย พลาดท่าเลย มุมเสียเปรียบ เฮ้ย ฝั่งนู้นไล่ไล่สกอร์ตีตื้นขึ้นมาแล้วครับ โอ้ยิงไม่โดนอะช็อตเนี้ยเสียดายว่ะ โอ้ เอาไอ้อ้วนดินะเพื่อน อ้าวแตก โอ้โห ยิงตัวตายตัวแล้วไว้หลังๆ เลยสี่สิบกว่าคิวนะครับเกมก็จะจบนะ เราต้องปิดเกมแล้ว ยิงขนาดนี้แล้วขอชนะเถอะ โอ้โหได้ตัวเดียวเอง อืม เออดันมาเลย โอ้โดนอักอะไรยิงวะเนี่ย คอมิกอะ โอ้ยร้อยห้าแล้ว
Headshot. Chain headshot. Chain killer.
เอ้ยอย่าพึ่ง เอ้ย โอ้โหไอ้อ้วน <laughs> ยิงไม่โดน โอ้ผมสี่สิบแปดคิวแล้วนะครับ กำลังจะเปิดหมดแล้ว โอ้ยมองไม่เห็นเลย โอ้ยขออีกคิวเดียวอะจะห้าสิบแล้วเนี่ยโอ้แต่ตายเยอะมากเลยครับ ฝั่งนู้นนี่เขา โอ้โห โหดอยู่ฮะแต่ละคน อุ้ย ปลดล็อกครับผมห้าสิบคิวแล้วฮะอืม ช็อตยิงระทึกครับผม ไม่อ้วนรอดไปได้ไงวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้โห พลาด อืม โคตรพลาด บอกเลย <laughs> มันเดินนิ่งๆเลยมันยิงไม่โดนอ่ะ อืม เราจะไม่แพ้อะ
Double kill.
โอ้ย ไม่ตาย ยิงไอ้อ้วนให้หน่อยเพื่อน จะตายแล้ว สวยฮะ แค่เก้าคิวนะครับผม ผมต้องยิงแบบยิงเป็นชุดๆอ่ะ ไม่งั้นคุมปืนไม่อยู่แล้ว
Double kill.
โอ้โหโดนหลังยิงแล้ว สุดท้ายเพื่อน คิวสุดท้ายแล้ว ร้อยสี่สิบ ปิดเกมครับผม มันมัน <laughs> เนี่ยเล่นคิดอย่างเดียวเลยก็จะ แบบว่าเอาเรื่องนะผม โอ้ยเหนื่อย <laughs> แต่ก็สนุกดีครับ อ่า ก็อย่าลืมไปซื้อมาลองเล่นกันนะครับ คิด จี ดับเบิลยู สองพันสิบแปด นะครับผม ก็ โอเคนะ ตามนี้เลยนะครับผม แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนผมก็ตอบโจทย์นะ เดี๋ยวว่าจะซื้อเก็บไว้ เยอะๆนะครับผม โอเค ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ไม่ได้มารีวิวนะ ตั้งใจมาเล่นนั่นแหละครับ ห่างหายไปนานนะ คิดถึงคนดูเหมือนกันครับ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามมานะครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย
สุดท้ายคงเข้าใจ และฉันนั้นจะยอม ยอมให้เธอไป ยอมมีน้ำตายอมเสียใจ